สำหรับงานชุดนี้นะคะเป็นงานที่ต่อเนื่อง คือเป็นงานชุดต่อไปจากงานชุดบูรกานะคะหรือว่าอิสรภาพที่ถูกขโมยเมื่อปี 2010 นะคะถ้าย้อนกลับมาเนี่ยมันก็จะประมาณ 3 ปี ซึ่งแน่นอนว่า มันค่อนข้างที่จะต่างระหว่างงานชุดแรกที่เราต้องการพูดถึงเรื่องของสิทธิสตรีหรือว่าการไม่เท่าเทียมนะคะแต่งานชุดใหม่เนี่ยมันเป็นงานอีกบทบาทหนึ่งซึ่งมันเป็นการตอกย้ำระหว่างกลุ่มคนสังคมมุสลิมด้วยกันเนี่ยค่ะที่อยู่ในสังคมเพราะฉะนั้นมันอาจจะแตกต่างกันไปแต่ว่ามันอันเนี้ยเจตนาทั้งหมดในงานชุดนี้มันคือการตักเตือนพี่น้องมุสลิมทุกคนนะคะหรือคนในสังคมมุสลิมด้วยกันทุกคนมันก็เลยออกมาเป็นงานชุดนี้ค่ะ สำหรับงานชุดนี้เนี่ยพูดถึงในลักษณะของสังคมมุสลิมที่เป็นผู้หญิงโดยรวมซึ่งแน่นอนที่สุดว่าแฟชั่นหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเข้ามาเริ่มมีบทบาทกับกลุ่มคนในสังคมมุสลิมในเรื่องของการแต่งตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยงานชุดนี้เนี่ยมันเป็นการตั้งคำถามให้กับเด็กกลุ่มนั้นโดยที่มีชื่องานชุดนี้ที่ชื่อว่า 24.31 แล้วก็ The Light ที่แปลว่าแสงสว่าง ภาพแรกเนี่ยสังเกตได้ว่ามีผมออกมาซึ่งแน่นอนที่สุดว่ามุสลิมมาหรือผู้หญิงมุสลิมเนี่ยห้ามเห็นผมซึ่งต้องคลุมฮิญาบคือการปกปิดร่างกายนั่นเองโดยที่ผ่านชุดดำชุดดำคือผ้าคลุมดำ ผ้าที่ทิ้งตัวลงบนพื้นนะคะนัยยะที่เราต้องการพูดก็คือว่ามุสลิมทุกคนเนี่ยเวลาเราลุกขึ้นยืนละหมาดเพื่อที่เคารพพระเจ้าเนี่ยแน่นอนที่สุดว่ามุสลิมทุกคนต้องสวมชุดดังนั้นผ้าที่มันตกกระทบเนี่ยค่ะมันก็จะตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเป็นผ้าที่สง่างามเป็นผ้าที่ศรัทธาเป็นผ้าที่เคารพแต่ตราบใดที่คุณไม่ได้ลุกขึ้นมาละหมาดความศรัทธาคุณก็หมดไปตราบนั้นผ้าก็จะถูกทิ้งตัวลงนอนบนพื้นนะคะโดยมุมที่เลือกแน่นอนที่สุดว่ามุมเป็นมุม bird eye view คือมุมจากด้านบนที่เรากดต่ำลงเพราะเราอยากเห็นถึงความตกต่ำของจิตใจบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในสังคมซึ่งเด็กอาจจะเลอะเลือนไปตรงนี้ภาพที่2นะคะภาพที่2ก็คือว่าอาจจะเห็นได้ว่ามันไม่ได้ต่างจากภาพแรกที่เราพูดถึงสรีระต้องห้ามในศาสนาอิสลามหัวเข่าต่างๆนานาซึ่งขอบเขตมันมีอยู่แล้วว่าใบหน้าและฝ่ามือนะคะนั้นแต่ละชุดแต่ละภาพเนี่ยมันก็จะมีกิมมิคแต่ละอันมันก็จะมีเนื้อเรื่องแต่ละอันที่เราใส่เข้าไปภาพนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นซีรีส์มันเป็นภาพสุดท้ายนะคะในทั้งหมด8ชิ้น ภาพนี้เนี่ยเราต้องการที่จะพูดถึงนัยยะของจุดจบอะเป็นการปิดอะแต่จริงๆมันไม่ได้ปิดถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นสรีระของผู้หญิงอยู่เนี่ยค่ะเปรียบเสมือนว่าที่เช่นเด็กที่ ใส่ผ้าคลุมหัวแต่บางคนยังใส่เสื้อแขนสั้นนะคะบางคนใส่กางเกงขาสั้นยังใส่ผ้าคลุมหัวถามว่าแล้วผ้าคลุมมันคืออะไรล่ะคะมันผ้าคลุมมันคืออะไรจริงๆผ้าคลุมมันก็คือในศาสนาอิสลามไม่ใช่ผ้าแค่คลุมบนหัวแต่มันคือจิตวิญญาณของคนมุสลิมทุกคนดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นภาพจบที่เราต้องการที่จะทิ้งคำถามหรือทิ้งความหมายให้คนดูเนี่ยได้มาศึกษาหรือว่าได้มาดูแล้วได้มาตีความได้คิดนะคะว่าเราต้องการที่จะพูดถึงอะไรให้กับสังคมตรงนี้ค่ะ
งานทั้งหมดเนี่ยเป็นงานที่เรียกว่าวิทยานิพนธ์ศิลปะนะฮะของนักศึกษาทัศนศิลป์ศึกษา ทัศนศิลป์ศึกษาเนี่ยเป็นหลักสูตรร่วมกันระหว่างคณะจิตรกรรมกับคณะศึกษาศาสตร์นะฮะ ผลิตบัณฑิตขึ้นมาเนี่ย เพื่อ เป็นนักสร้างสรรค์ด้วยแล้วก็เป็นนักสร้างสรรค์ที่สามารถอธิบายให้คนอื่นเนี่ยเขาได้รับรู้ถึงความคิดของศิลปินเพราะว่าตัวเขาเองเขาเป็นศิลปินด้วยอาจารย์อภันนีเนี่ยพื้นฐานเขาก็คือ photographer จะให้เขาไป drawing เนี่ยนะจะให้เขาไป paint เนี่ยก็ทำไม่ได้เพราะว่าพื้นฐานเขาไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาในหลักสูตรนี้เนี่ย เราก็ต้องใช้ เราก็ต้องทำให้เขาใช้เทคนิค หรือวิธีการที่เขาได้เรียนรู้มาเป็นพื้นฐานแล้วก็มาสร้างสรรค์เมื่อกี้พูดถึงการสร้างสรรค์ถ้าอมณีเป็นช่างถ่ายรูปธรรมดาเนี่ย ไม่มีการสร้างสรรค์เขาก็ไม่สามารถที่จะเป็นศิลปินได้นะฮะแต่ตอนนี้เขามีความคิดอยู่ ซ่อนอยู่ในงาน photograph ของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นนักสร้างสรรค์และเป็นศิลปินด้วย
อาจจะเป็นศิลปินหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ว่าเราคือคนคนหนึ่งที่เราต้องการสร้างงานศิลปะเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับสังคมมากกว่าฉะนั้นณวันนี้เรายืนอยู่ณจุดที่เราเรียกว่าอะไรดีณจุดที่เราเรียกว่าเราเป็นคน คนหนึ่งนะละกันนะคะที่เป็นกระบอกเสียงให้กับศาสนาอิสลามดีกว่าค่ะเพื่อสร้างความเข้าใจสำหรับโลกที่มันเปลี่ยนไปตรงนี้ค่ะ
ชอบเขานะไม่ใช่ชอบตัวเขานะชอบงานเขานะชอบงานเขาเพราะว่างานเขาเนี่ยมันกระตุ้นความคิดก่อนหน้าที่จะมาถึงสู่วิทยานิพนธ์เนี่ยเขาจับ หญิงสาวมุสลิมเนี่ยแต่งตัววาบหวามมากนะฮะซึ่งผมชอบนะตามทัศนะของผมเนี่ยเพราะผมเป็นคนนอกศาสนานะผมก็ชอบนอกศาสนามุสลิมนะฮะเราก็ชอบ ไอ้งานที่เขาทำนี่น่าสนใจทีเดียวแต่พอไปคิดอีกทีกลับไปคิดเนี่ยก็ให้เขาไปคิดด้วยว่า ถ้างานเหล่านี้เนี่ยได้เผยแพร่ เช่นคนมุสลิมห่มผ้าแต่ว่าข้างล่างแต่งชุดว่ายน้ำสมมตินะ มันคงล่อแหลมนะสำหรับมุสลิมด้วยกันคือเขาอาจจะไม่ได้ดูในเชิงว่าเป็นการตักเตือน นะแต่ว่าดูในแง่ที่ว่าตัวเองเนี่ยมีส่วนเข้าไป ทำลายพระคัมภีร์ของศาสนาเข้าไปด้วยอันนี้จะเดือดร้อนเพราะว่า คนมุสลิมเนี่ย หัวรุนแรงก็อีกประเภทหนึ่งก็เลยบอกให้เขา อะไรล่ะใช้วิธีการอย่างสุขุม นะรอบคอบสักนิดหนึ่งในการที่จะเสนอความคิดเขา ผมว่าขนาดนี้เนี่ย ไม่แรง ไม่แรงเพราะว่ามันอยู่ในฐานของศิลปินที่เขาคิดแล้ว เขากลั่นกรองแล้วว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่นอกขอบเขตตรงนั้นแล้วก็หวังว่าคนที่มาดูเนี่ยมันจะตีประเด็นได้คือคนมาดูงานศิลปะเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็ต้องใช้ความคิดของตัวเองด้วย
ถามว่าภาพถ่ายให้อะไรกับเราแน่นอนบางครั้งเราว่ามันคือการให้ชีวิตกับเราให้การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของมุมมองหรือภาพลักษณ์ของสังคมมากกว่าซึ่งเห็นชัดเจนว่าเราทำภาพถ่ายเพื่อคนอื่นเพื่อไม่ใช่ตัวเราเองแต่เราสามารถขับเคลื่อนสังคมให้เดินต่อไปกับภาพถ่ายของเราเพราะฉะนั้นมันอาจจะคือชีวิตเราก็ได้ มันเป็นเรื่องของสิทธิอะค่ะสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกถามว่าคุณไม่สามารถที่จะมีสิทธิมาห้ามเราให้เราถ่ายทอดสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปได้ฉะนั้นถามว่าเราต้องหยุดไหมมันไม่มีเหตุผลใดๆที่เราต้องหยุดเพราะตรงนี้เราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครนะคะตรงนี้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่หยุดแน่นอนนะคะถ้าเราจะหยุดได้ก็ต่อเมื่อเรารู้สึกว่าตัวเราอิ่มแล้วตัวเราพอแล้วกับจุดนี้แต่ถามว่าถ้ามีใครมาบงการชีวิตเราบอกว่าให้หยุดไม่มีทางค่ะเราไม่หยุดแน่นอน ภาพที่ดีที่สุดไม่ใช่ภาพที่คมที่สุดแต่ภาพที่ดีที่สุดเนี่ยมันคือภาพที่สามารถเล่าเรื่องและให้คนดูเนี่ยมีตอบสนองในเรื่องความรู้สึกมากที่สุดมันไม่จำเป็นต้องกล้องที่ high end ที่สุดแต่กล้องที่เล็กที่สุดอะแต่มันสามารถสื่อสารหรือว่าถ่ายภาพได้ดีที่สุดหมายถึงว่าในเรื่องของเนื้อหาได้ดีที่สุดอันเนี้ยมันยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่คุณมีอุปกรณ์ที่ดีที่สุดค่ะ